สวัสดีค่ะหนิงนะคะ มาจากบริษัทไทยเอเวอเรสต์สาขาแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้เราได้ลงมาติดตามพื้นที่ลูกค้าที่ใช้ปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์ของเรา <coughs> วันนี้เรามาสวนน้ององุ่นน้ององุ่นอยู่ตำบลอะไรครับ
ขุนช่องครับ
ตำบลขุนช่อง เป็นยังไงบ้างใช้ปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์ของเราแล้ว
ก็ถือว่าดีครับได้ผลเกินคาดอยู่
ได้ผลเกินคาดเปลือกยางเป็นยังไงบ้าง
ครับ นิ่มดีครับ
เปลือกยางนิ่มเปอร์เซ็นต์น้ำยางล่ะครับ
ข้นเหนียวข้นดีครับ
เปอร์เซ็นต์น้ำยางข้นเหนียวนะครับ น้ำเลี้ยงเป็นยังไงบ้าง น้ำเลี้ยงเยอะกว่าน้ำยาง
ไม่ค่อยมีครับ
ไม่มีเลยเนาะ ใช้ปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์ของเราแล้วประทับใจไหมครับ
ประทับใจครับ
ก่อนที่ยังไม่ใช้กับหลังใช้
ถือว่า
ผลแตกต่างเป็นยังไงบ้างก่อนที่ยังไม่ใช้ได้กี่ร้อยโล
ก่อนยังไม่ใช้ได้ทีละ500-600 กิโลครับ ตอนนี้ได้ไป800-900 ครับ
ค่ะ โอ้ขึ้นมาเยอะเลย800-900เลย จากที่ยังไม่ใช้ได้500พอใช้แล้วได้800 สุดยอดเลย
ครับ
ให้น้องแนะนำเกษตรกรชาวจังหวัดจันทบุรีใช้หน่อยค่ะ
ใครที่ยังว่าปุ๋ยยางยังไม่ออก ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ผมถือว่าผมใช้แล้วมันดีครับ
ปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์ของเรานะครับ
ได้ผลดีครับปุ๋ยโอทูเนี่ยครับ
ทีนี้น้องก็สั่งจองไว้แล้วเนาะ 20 กระสอบเลยนะครับ
ครับ สั่งจองไว้แล้วครับ
แล้วใบนี้
ใบเป็นยังไงบ้าง
ใบก็ร่วงช้ากว่ายังไม่ได้ใช้ครับ
โอ
ทุกปี้ หมดแล้วใช่ไหมใบอ่ะ
ครับ
ค่ะปีนี้ยัง
ทุกปีนี่
ครับ
เขียวอยู่นะ
ใบหมด
นี่เขียวทนเขียวนานนะครับ
คะ ปีนี้ยังเขียวเขียวทนเขียวนานเขียวจนรำคาญเลยนะครับ
ดูครับผม
ปุ๋ยของเรานะครับ
ลูกค้าว่าตกมาเดือนนี้ทุกปีใบร่วงหมดแล้วครับแต่ปีนี้ยังกรีดได้
ถ้าคนไหนสนใจปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์ของเรานะคะ โทรสั่งซื้อได้ที่เพจหลักของบริษัทนะคะ หรือโทรได้ที่ 0923608858 ค่ะ วันนี้เราขอบคุณน้องมากนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เท่านั้น